หน้าหวาน ให้ดูหน้า โดนฉุดออกเข้าป่า
I want my chicken and rice.
Yes, when we finish this walk I cook you, okay? Cook you some chicken and rice. <laughs> ต้นไม้ก็ล้มล้มเยอะเลย ป่านี้สวยมาก เราชอบ แถวนี้สวย เงียบสงบ สงบไหม ได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่ได้ยินเลย <laughs> ได้ยินแต่เสียงเราบ่นนี่แหละ ไปไหนดี ไปทางไหนดี ไปได้สามแยกเลย ขนาดในป่าเนี่ยยังมีทำสะพานน้อยๆให้เราข้ามกันเลย แต่ว่าป่านี้สวยจริงๆนะ เราดูแล้วเหมือนจะไม่เห็ดจะไม่ขึ้นนะป่าแบบนี้ โอ้ขึ้นสิเนี่ย ถ้ามันมีใบไม้อย่างนี้เยอะๆเนาะ เดี๋ยวหน้าเห็ดจะมาหา ปีที่แล้วไม่ได้มาป่านี้เลย ก็อย่างที่บอกแฟนกว่าจะออกจากบ้านได้ก็ด่าแล้วด่าอีกต้องด่าสามรอบกว่าจะออกมาได้ ถ้าถามว่าจะไปด่าเขาทำไมทำไมไม่มาคนเดียว โอ้ยก็เบิงป่าเนี่ยโชวเขาสิมันก็เป็นตาย่านอยู่ได้มาผู้เดียวเนี่ย เนี่ย ถ้ามาคนเดียวเงียบขนาดนี้ จะกล้ามาหรือ แต่หน้าเก็บเห็ดมีกามีกล้านะ แต่ไปแป๊บเดียวไปที่ใกล้ๆบ้านน่ะไอ้สองนาที แต่ป่านี้ไกลไปหน่อย ย่าน เงียบไหม ได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่ได้ยินเลย Hi Grumpy.
Grumpy.
I'm what?
I'm excited to be in the woods.
Oh, of course, of course, you are.
I'm looking for Bigfoot. Leave me alone.
Right. He believed we have Bigfoot in our world. What you think? นี่ก็ป้ายบอกว่าไปทางนี้ได้นะอ่าทางนี้ก็บอกว่าไปทางนี้ได้นะ คุณชายไปโน่น ขึ้นไปโน่น แต่ขึ้นไปโน่นมันจะอ้อมกลับ Honey, go down here first. Yeah, and where it's going back, but we come go down here and then we coming back up. เห็นไหมมีสะพานน้อยๆ อันนี้หนึ่งอันนี้สองอันตรงนี้คือมุมโปรดเรามากแล้วว่ามันสวยมากต้นไม้มันเรียงกัน เห็นไหมต้นไม้เรียงแล้วก็เงียบสงบ I love you, my grumpy.
You ain't saying that because you're on camera.
<laughs> I said I told you I love you without camera on all the time.
Yeah, prove it.
Yeah. <laughs> Not lately. You are pain in the ass lately. Look at that poster. <laughs> กัดกันเบิดมือเลย <laughs> นี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็มีที่เดินหมดอันนี้ก็มีมีป้ายบอกไปทางพุ่นได้เด้อ ว่ายังไม่ได้เห็นป่า garlic ค่ะนี้ We haven't seen garlic yet this year. Wild garlic.
Right place for it.